คุณลองหันมาดิ
พี่ป้อง มันไม่ใช่หินไม่ใช่ปูนนะ
จริงเหรอ
เฮ้ย ตกใจมากเลย ดูดิ
เออมันนิ่มๆไว้เหมือนเนื้อ
โฟม ทำจากโฟมโฟมฉีด
กูว่าอาจจะเป็นวัสดุที่ดีกว่าโฟมหน่อยแต่เป็นโครงสร้างแบบนั้นเออมันนิ่มๆว่ะเป็นเนื้อหนัง
นี่ไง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  นี่เนื้อในเป็นอย่างนี้ไง
นี่แล้วพอมึงเขย่าแล้วมึงดูตรงท้องนะ
แล้วขา
เช
ขาดนี่แล้ว
นี่มันเหมือนจริง
ไอ้ยา
ขาดที่มึง
ไอ้ยา
นี่ตัวนี้สวยงามมากนะครับตัวนี้
เฮ้ย
ใครดู Jurassic Park ก็คงจะรู้จักไอ้ตัวพวกนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมันเพลินเหมือนกันนะ
เฮ้ย ตกใจเลยผมคิดว่าโอ้โหเป็นงานปูนงานอะไร
เออมันไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เว้ย
นี่ไงคุณดูร่องรอยที่มัน
มันกัดกัน
ผุพังไปแล้ว
รอยกัด
มันก็คือฟองน้ำข้างในนั่นเอง
แล้วแต่มันฉีดด้วย PU อ่ะ
ใช่ใช่
นี่เป็น PU อ่ะ
ฟองน้ำมันก็ฉีดข้างนอกแล้วทำสี
มันตาโบอีก
ก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าพอมันมายืนแล้วมีต้นหมากรากไม้นี่แม่งแบบได้ลมชิบหายครับ
เดา คือเดาว่าแบบ
นี่นะครับ
ที่มันผุพังเพราะว่าความซนของเด็กแหละ
เป็นไปได้
มัน
เฮ้ยแต่ผมว่ามันอยู่ข้างล่างมันก็ ผุพังง่ายแหละ
มันก็ต้องแกะต้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตาม นี่บางทีมันต้นไม้ไปขึ้น ที่โคนขาอะไรเงี้ย
โอ้โหจุ๋มเจิมอะไรมีหมดเลยรูฉี่มีหมด
คุณนี่
ไม่มันหมายถึงว่าเขาเก็บรายละเอียดโอ้ดูมุมนี้มันเหมือนของจริงเลยเข้ากับต้นไม้ที่อยู่ในแถวนี้ว่า
นี่ก็เป็น ใช่